ในปี 2022 นะดินสองานไม้อย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับมันยังมีนวัตกรรมใหม่ๆมาอีกวันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบกันดูว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยเป็นยังไงนะ LABขี้โม้ สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมสิโรจน์และนี่คือรายการ LABขี้โม้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูดินสองานช่างหรือว่าดินสองานไม้นะดินสองานไม้เนี่ยหลายๆคนเนี่ย ใช้เป็นแบบนี้ก็มีนะครับแต่หลายๆคนนะก็ยังใช้แบบนี้ก็มีนะครับวันนี้เราจะมาลองเปรียบเทียบกันดูว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยเป็นยังไงนะอย่างแรกเลยนะครับท่านผู้ชมแบบกลมนะครับซึ่งเป็นแบบมาตรฐานแล้วกันเป็นแบบดินสอเนี่ยมันสามารถวาดเส้นได้นะตัวนี้มันวาดโค้งได้แต่สำหรับงานไม้นะหรือว่างานที่เป็นแบบพวกเฟอร์นิเจอร์หรือว่างาน marker นะครับเขาจะใช้แบบนี้เพราะอะไรหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมตัวปากกาเขียนไม้พวกนี้เนี่ยไส้มันจะเป็นแบบแบนนะครับเดี๋ยวลองดูนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเหลาออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้เส้นหรือว่าหน้าตัดเนี่ยที่เป็นลักษณะแบนนะครับที่มันเป็นหน้าแบนอย่างนี้นะครับเวลาผมลากเส้นผมจะลากเส้นให้ดูนะ เส้นมันจะค่อนข้างคมนะครับซึ่งตัวนี้ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับดินสอปกตินะที่เราลองลากดู โอเค เห็นไหมครับท่านผู้ชมเส้นมันจะต่างกันนะอันนี้แบบปกตินะครับ ส่วนอันนี้เป็นดินสองานไม้นะ โอเคเส้นมันจะห่างกันเดี๋ยวผมลองวัดดูนะว่าเท่าไหร่โอเคอันนี้ประมาณครึ่งมิลลิเมตรนะครับ ส่วนเส้นตรงเนี้ยที่ได้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 0.2 อ่ะประมาณนั้น 0.2 ถึง 0.3 นะครับมิลลิเมตรนะอันนี้คือเหตุผลที่ปากกางานไม้เนี่ยมีลักษณะที่เป็นหน้าตัดแบนนะครับเพราะว่าเอาไว้ลากเส้นโดยเฉพาะนั่นเองนะครับประการที่2นะครับ ถ้าผมจะเอาวางอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเวลาเป็นงานช่างจริงๆใช่ไหมเราไม่รู้บางทีเราอยู่บนหลังคาเนี่ยมันมีระนาบเอียงไอ้ดินสอปกติเนี่ยมันอาจจะ กลิ้งลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ กลิ้งลงแต่ไอ้ที่มันเป็นดินสองานไม้เนี่ยมันเป็นระนาบแบนอย่างเงี้ยมันจะกลิ้งลงค่อนข้างยากนะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อดีของการออกแบบดินสอที่ทำงานเฉพาะด้านประมาณนี้นะโอเคประการที่3นะครับที่เห็นชัดๆเลยก็คือข้อเสียดินสอปกติเนี่ยเวลาเรากดเส้นดินสออย่างนี้นะครับพอกดลงไปอย่างเงี้ยปุ๊บ ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับมันจะชอบหักอย่างนี้นะท่านผู้ชมแต่พวกดินสองานไม้เนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยไส้ดินสอเนี่ยมันจะสร้างมาแข็งกว่าดินสอประเภทอย่างนี้นะครับอันนี้อยู่ที่ HB นะครับกลางๆนะส่วนเรากดไปเนี่ย เนี่ยเราวาดไปยังไงเนี่ยมันจะหักค่อนข้างยากนะครับอันนี้คือข้อดี3ข้อใหญ่ๆนะท่านผู้ชมสำหรับดินสองานไม้ส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมคือไส้เนี่ยมันจะมีความแข็งที่ 2H นะครับส่วนดินสอปกติเนี่ยมันจะ HB แต่บางอันก็ 2B ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะดึงชาร์ตของไส้ดินสอออกมาให้ทุกท่านดูก่อน ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจำไว้เลยครับดินสอสำหรับ Carpenter Pencil หรือว่าดินสอสำหรับงานช่างเนี่ยควรที่จะแข็งไว้ก่อนนะโอเคครับแล้วเราก็มาถึงในปี 2022 นะดินสองานไม้อย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วนะครับมันยังมีนวัตกรรมใหม่ๆมาอีกอย่างเช่นตัวนี้ครับท่านผู้ชมที่จะมาทดแทนพวกดินสออย่างนี้คือมันเลียนแบบเลยอ่ะดินสอ PICA BIG DRY นะครับต้องมีคำว่า Big นะถ้าเกิดเป็น PICA Dry เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเลียนแบบไอ้ตัวนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะขอพูดในคลิปอื่นแล้วกันสำหรับ PICA Dry เฉยๆซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นแล้วนะเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูดินสองานไม้จริงๆนะครับสำหรับ PICA BIG DRY ข้อดีเป็นยังไงบ้างนะข้อแรกเลยนะครับกระดาษทรายตรงนี้นะท่านผู้ชมมันสามารถเหลา กับตัวไส้ดินสอได้ไส้ดินสอเนี่ย เป็นแบบแบนนะครับซึ่งมันลอกเลียนแบบไอตัวดินสองานไม้อย่างนี้มาเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นดินสอชนิดเดียวเนี่ยในโลกเนี่ยที่ไส้ดินสอมันเป็นแบบงานไม้อย่างนี้นะซึ่งหาได้ยากมากๆถ้าคุณไปร้านเครื่องเขียนเนี่ยรับรองไม่เจอแน่ๆนะเวลาเราเหลานะครับเราก็เหลาอย่างนี้เลย โอเคตรงนี้นะครับก็จะได้ไส้มาแหลมเปียบ ซึ่งเวลาเราลากเส้นนะครับเราจะใช้สันตรงนี้นะครับท่านผู้ชมในการลากนะ เส้นคมกริบครับท่านผู้ชมตัวนี้ Big Die เขาทำมาสำหรับเหลาไอตัวนี้โดยเฉพาะข้อดีข้อที่2นะครับก็คือตัวนี้มัน calibrate ได้ก็คือแบบถ้าเราไม่มั่นใจว่ากดไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็ set zero ไป1แล้วเราก็กด1 2ตรงนี้มันจะมีขนาดพอดีกับการใช้งานเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ปลอกตัวนี้เห็นไหมครับปุ๊บ มันจะไม่หลุดแน่นอนตัวนี้นะครับทาง PICA Dry เนี่ยมีการคิดไว้ก่อนแล้วนะครับว่าการล็อกเนี่ยมันจะมี2ระบบล็อกแบบแรกเนี่ยคือล็อกแบบไม่แน่นแต่มันล็อกนะท่านผู้ชมแต่มันล็อกแบบว่าคือเหมือนแบบคุณไม่ต้องแบบพกกลับบ้านน่ะคุณล็อกในระหว่างใช้งานเนี่ยก็คือล็อกขั้นที่1อย่างนี้นะครับส่วนจะล็อกกลับบ้านเนี่ยคุณก็กดลงไปขั้นที่2ตัวเนี้ยโคตรแน่นทำไงก็ไม่หลุดนะครับ จุดต่อมานะครับสำหรับปากกาไฮเทคแบบนี้นะครับ2ขั้นตรงนี้เห็นไหมตัวนี้นะครับสำหรับเสียบกับเสื้อนี้อย่างนี้ของผมเป็นเสื้อทำอย่างนี้นะครับยังไงก็ไม่หลุดเพราะว่าเราเนี่ยที่เป็นสายช่างอ่ะใช่ไหมแบบเราจะต้องปีนป่ายเราจะต้องโอ้โหตะลุยไปในที่ต่างๆนะครับการที่มีล็อก2ชั้นเนี่ย แล้วเวลาเราดึงออกมาใช้งานเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับท่านผู้ชมเวลาเราจะใส่เงี้ยปั๊บก็แค่ใส่เท่านั้นเองนะตัวนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับตัวนี้สะดวกมากๆโอเคครับสำหรับฟังก์ชันต่อมานะท่านผู้ชมซ่อนไว้อยู่นี่ครับปลายมันเป็นหกเหลี่ยมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอล้วงอาวุธลับผมนิดนึง ผมมีดอกไขควงตัวนี้มานะครับ นี่ เป็นแบบสั้นนะแล้วก็เป็นแบบยาวคือตัวหกเหลี่ยมสามารถใส่กับหัวของไขควงได้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไอ้ดินสอที่เราใช้เนี่ยกลายเป็นไขควงไปแล้วนะ เราสามารถใช้ขันในที่ต่างๆคือแม่งแบบดีไซน์แบบนอกจากจะเป็นดินสอเขียนไม้อะมันยังเป็นไขควงอ่ะเผื่อแบบ โต๊ะเลื่อยหรือว่าอะไรที่ต้องการกันแบบ adjust หมุนแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยหมุนแทนไขควงได้เลยนะครับสำหรับหัวไขควงนะครับก็สามารถถอดเดี๋ยวผมถอดออกปึ๊บ ดอกยาวๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะท่านผู้ชมขอให้มันเป็นหกเหลี่ยมอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้แต่อาจจะไม่ถนัดอะไรเท่าไหร่แต่ก็รวมๆก็คือไอ้ตัวเนี้ยใส่ดอกไขควงได้นะครับฟังก์ชันต่อมายังไม่หมดนะท่านผู้ชมตัวนี้นะแฝงไปด้วยหลายๆอย่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่ดึงออกมานะครับ ทุกคนจะสังเกตได้นะว่ามันเป็นไส้ดินสอพอมันเป็นไส้ดินสอเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ครับท่านผู้ชมผมจะยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ผมมีไส้ดินสอ PICA BIG DRY ตัวนี้มาด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะมันจะมีหลายสีนะครับแล้วก็มีหลายฟังก์ชันมากจริงๆไส้ดินสอของตัวเนี้ยถ้าพูดในคลิปนี้อาจจะไม่หมดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขอพูดในครั้งต่อไปแล้วกันนะโอเค ไส้ดินสอสีขาวครับน่าแปลกใจมากนะครับดินสอเขียนไม้มีสีขาวมันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าเราเขียนกับไม้ที่เป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะครับแต่มันจะมีประโยชน์มากถ้าเราใช้กับไม้ที่มีลักษณะสีดำอย่างนี้นะครับนี่ผมมีตัวอย่างมาให้เดี๋ยววันนี้เราลองมาขีดกันดูนะครับโอเคผมใส่ไส้สีขาวลงไปแล้วนะครับแล้วผมก็จะเหลา นี่ครับท่านผู้ชม เวลาเราลากเส้นนะครับ สีขาวครับท่านผู้ชม เป็นไส้ดินสอสีขาวที่ใช้ง่ายอ่ะถ้าเกิดเราใช้พวกสีดำนะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู แทบไม่เห็นเลยนะครับก็ชัดเจนนะครับว่า ไอ้สีเนี่ยมีประโยชน์ถ้าเราเจอไม้ที่มีลักษณะ special อย่างนี้นะครับที่มีลาย นะครับผมสำหรับตัวปิก้านะครับมันสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับหนึ่งนะท่านผู้ชมบางทีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยแบบทำงานกลางแจ้งใช่ไหมแล้วฝนตกเนี่ยไอตัวเนี่ยมันยังกันได้ในระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาปากกาไปจุ่มน้ำนะท่านผู้ชมมันสามารถกันในระดับฝนน่ะ IP54 อะไรเงี้ยทำได้นะครับสำหรับ LABขี้โม้วันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ทดลองอะไรมากมายแต่ว่าเราก็อยากจะนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆนะครับในการช่วยให้ทุกท่านเนี่ยทำงานได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมสิโรจน์และรายการ LABขี้โม้ทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฉบับหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ